เพื่อเธอเท่านั้นรู้ไหมเพื่อไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนเชียงใหม่ทุกคนนะเจ้า อู้กำเมืองบ่จ้าง แต่ตั้งใจมาขอคะแนนคนเชียงใหม่ให้กับสวก้องได้ไหมคะ เบอร์อะไรคะเบอร์อะไร เบอร์อะไรคะเบอร์อะไร โอ้โหแสดงว่าติดตามแฟนพันธุ์แท้ หญิงมายืนอยู่ตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ4 ปีที่แล้วตอนนั้นเป็นโฆษกพรรคเพื่อไทย ก็มาช่วย ท่านพิชัยเนี่ยหาเสียงอบจ.จนชนะเลือกตั้ง วันนี้ จะกลับมาเป็นนายกอบจ.สมัยที่2ขอรักษาแชมป์ ขอพัฒนาเชียงใหม่ต่อเนื่อง ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องคนเชียงใหม่อีกครั้งได้ไหมคะ ได้ไหมคะ โอ้เสียงดังฟังชัดอย่างนี้ก็ใจฟูค่ะ จริงๆทำไมเราจะต้องเลือก คุณพิชัยต่อ เรามีนโยบายหลายอย่างที่อบจ.ทำไว้ แล้ววันนี้เราต้องการสานต่อ เมื่อกี้พี่พิพัฒน์ชัยไพบูลย์บอกไปแล้ว เราจะยกระดับรพสต.ให้มีการบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งเชื่อไหมคะ สมัยอบจ.ที่นายกก้องบริหารมาเนี่ยเชียงใหม่ เป็นแห่งแรก ในประเทศไทย ที่มีการจัดทำระบบ telemedicine หรือว่าตู้รับคำปรึกษาออนไลน์ผ่านหมอต่างพื้นที่เคยได้ยินโครงการนี้ไหมคะ ทำไปแล้วด้วยนะ เอา telemedicine ไปตั้งให้พี่น้องที่อำเภอโป่งแยงจังหวัดเชียงใหม่ใช้บริการแล้ว วันนี้ค่ะ ถ้าสานต่อสวนายกก้องท่านพิชัยขึ้นมาเป็นนายก นอกจากสาธารณสุขจะมีนโยบายรับยาใกล้บ้าน ผ่านเภสัชกร ไม่ต้องไปรอคิวที่โรงพยาบาลรับยาใกล้บ้าน ดูได้เลยว่าละแวกบ้านเราร้านยาไหนเข้าร่วมโครงการเรายังปรึกษาหมอใกล้บ้านผ่าน telemedicine ได้ด้วยค่ะดีไหมคะ ดีไหมคะ หมดเวลาไปตั้งแต่ตี 4กว่าจะได้ตรวจเที่ยง เพราะเดี๋ยวนี้ระบบเทคโนโลยีมันออนไลน์และทั่วถึงแต่ต้องเลือกให้ถูกคนต้องเลือกเบอร์ เลือกเบอร์ นอกจากนี้ค่ะ นโยบายในระดับท้องถิ่นแล้วสิ่งที่อบจ.ทำเป็นรูปธรรมก็คือการแก้ไข PM 2.5 คนเชียงใหม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นไหมคะ มีไหม เขาบอกว่าเชียงใหม่อ่ะดีทุกอย่างเลยเจ้า อากาศก็ดีอากาศเย็น ภาษาก็ม่วน อาหารก็ลำ แต่เสียอย่างเดียวอ่ะมีปัญหาฝุ่นอบจ.ที่แล้วค่ะ ท่านพิชัยก็ไม่ได้ดิ้งนอนใจ ตั้งศูนย์ปฏิบัติการ เพื่อดูแลและควบคุม PM 2.5 รวมทั้งสนับสนุนงบประมาณ กว่า 10 ล้านบาท เพื่อไปดูแล รักษาแล้วก็เฝ้าระวังเรื่อง PM 2.5 ในกว่า 722 แห่งทั่วเชียงใหม่ ถ้าวันนี้ท่านตัดสินใจ เลือกคนที่ใช่ กับพรรคที่ดี นโยบายที่กำลังจะออกและเป็นกฎหมายที่ชัดเจนพรบอากาศสะอาดที่ผลักดันโดยคุณจักรพลตั้งสุทธิธรรม ก็จะนำมาสู่อากาศสะอาดของเมืองเชียงใหม่ด้วยค่ะ แล้วทำไมล่ะอากาศสะอาดมันดียังไง อากาศสะอาดเมื่อไหร่ คนก็จะมาท่องเที่ยวเมืองเชียงใหม่นะเจ้า พอมาเที่ยวเมืองเชียงใหม่ร้านค้ากลับมาคึกคักเศรษฐกิจก็กลับมาดีแต่ต้องเลือกเบอร์ที่ถูกคือเบอร์ นอกจากการท่องเที่ยว PM 2.5 ที่อบจ.ทำอยู่แล้ว บริการสุขภาพที่อบจ.กำลังจะอัปเดตแล้วยังมีนโยบายดีๆอีกหลายอย่าง วันนี้พ่อแม่พี่น้องหญิงในฐานะที่เป็นอาจารย์มาก่อนเคยสอนมหาลัยค่ะใครมีลูกกู้กยศบ้างยกมือขึ้น โอ้โห ก็มีอยู่บ้างเนาะกยศวันนี้รัฐบาลก็ดูแลแก้ไขปรับลดอัตราดอกเบี้ยเดิมจ่ายช้า โดนเบี้ยปรับ 7.5% ต่อปีแต่พอรัฐบาลนี้เข้ามา เบี้ยปรับเหลือ 0.5% ต่อปี ขยายเวลาการผ่อนชำระไปอีก 15 ปี อนาคตลูกหลานถ้าต้องกู้ยืมเพื่อการศึกษาเพื่อสร้างอนาคต รัฐบาลเพื่อไทยก็พร้อมผลักดันค่ะ แต่มันจะเชื่อมโยงกับอบจ.ได้ เพราะวันนี้รัฐบาลมีนโยบาย Learn to Earn คือเรียนรู้ตลอดชีวิต ดังนั้นค่ะ ถ้าเลือกให้ถูกต้องเลือกหมายเลข2คุณพิชัยเลิศพงษ์อดิศรฝากหน่อยได้ไหมคะ ฝากเบอร์2ได้ไหมคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ